ให้มั่นหมายเป็นคู่ครองบัดนี้เธอโตเป็นสาวแล้วปรบมือเป็นแรงใจกับจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญครับ สวมบาทเป็นองค์หญิงที่นาดวงดาว คำมั่นสัญญาที่องค์อมรเทพได้กล่าวไว้กับองค์สิงหนาถเป็นการสัญญาที่มั่นหมายจะแต่งงานกันยามที่เวลาสมควร ติดตามด้วยน้องกิมบวย วงศ์เทวัญครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานของ จิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงแล้วก็ทางรายการทีวีนะครับ
ฮัลโหล test แหมหยอกสวยจริงๆ เจ้าดวงเอ๋ย ดวงดาว ธิดาสาว ของกษัตริย์ ประทับอาจหินอ่อน ความสวยสะท้อน เหมาะสม มีคุณธรรม งามดังทอง มีคน ยกย่อง นิยม ฉันเองมีชื่อว่าดวงดาว ฉันมีพระผู้มั่นด้วยรู้หรือเปล่า มีชื่อว่าองค์สุริยัน ไม่เคยเจอหน้ากันเลย ใช่ เสด็จพ่ออมรเทพอ่ะเขาก็อยากให้เราเจอกัน แต่ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่ฉันน่ะจะต้องไปเมืองของเขา
เป็นช่วงเวลาที่องค์อมรเทพเสด็จไปยัง
ฉันเห็นด้วย ไปด้วยกันนะ
เพื่อเป็นพระราชธิดาของพระองค์
ดวงดาวลูกพ่อ
ถวายบังคมเป็นข้าเสด็จพ่อหม่อมชั้นวรจันทร์
โอ้โห แม่วรจันทร์แม่คุณเอ้ย ลูกสาวฉันอยู่กับเธอทุกวัน จะเป็นอย่างเธอไหมเนี่ย
ขอบคุณน้องวิว
ลูกสาวพระองค์ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
จากบุรีรัมย์นะคะขอบคุณมากเลย
ดีแล้วเพคะเสด็จพี่เขาว่ากันว่าคนดีผีมักจะคุ้มเพคะ
ขอบคุณน้องมนด้วยนะคะ
เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า
เสด็จแม่พูดยังไงไม่เข้าหู
เดี๋ยวแป๊บนะจ๊ะคุยกันไปก่อนจ้า
ตามสบายเลยค่ะ มาได้อีกนะคะเพราะว่าติปรวม
ใช่เหรอ
ไม่รวมเหรอ
ไม่รู้ว่า
อ๋อไม่รวม
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเตยนะคะ เสร็จพ่อเพคะ
ตอนนี้ลูกเรานะธิดาดวงดาวโตเป็นสาวแล้ว
องค์หญิงเพคะองค์หญิงเพคะ
เพคะ
รับขนม
แฟนมา
แฟนมาแล้ว
แฟนมา
ของเธอแล้วของเรา
ฮะ
ของใครของพี่เหรอโอเคขอบคุณนะลูก ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พอโตเป็นสาวและสวยเหมือนหม่อมฉันเลยนะเพคะ
ขอบคุณ ค่ะฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ
พี่
ก็ต้องไม่ผิดพ่อผิดแม่อยู่แล้ว
เสร็จพ่อเพคะ
ดวงดาวลูกพ่อ
เพคะ
ตอนนี้เจ้าเองนะโตเป็นสาว
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อายุก็ย่างเข้า20ชนะสา
เพคะ
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยนะเจ้าเองนะมีพระคู่มั่น อยู่ที่หน้าแผ่นดิน ของพระสหายที่ให้นามว่าสีหนาถ ตอนนี้ ถ้าหากแม้ว่าได้เลิกได้ยามเหมาะ ถึงเวลาอันควร ที่เจ้าจะต้องเสด็จ ไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าอาเพื่อเข้าพิธีสยุมพรนะลูก
ผมฉันต้องไปแล้วเหรอเพคะเสด็จพ่อ
จำเป็นต้องไปเพื่อสองแผ่นดินจะได้เชื่อมสัมพันธไมตรีเป็นคำมั่นสัญญาที่พ่อให้ไว้ กับพระเจ้าอาของเจ้า
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันก็ทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยก็แล้วกันเพคะ
สีหนาถ ยังไงฉันฝากลูกสาวด้วยนะ
โอเคความรั
ดูแลด้วย
กปักใจ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ไม่ได้ช่าง ความรักปักใจ ไม่ได้ช้าไปเมืองพระผู้มันจะดีกว่า ในวันนี้
เดินทางไปเมืองของ